วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ท่านบอกเอาไว้คือท่านไม่ให้พวกเราลืมตัวทะเลถลายผัดวันประกันพุ่งว่าวันพุ่งนี้เทก่อนเราจรึงจะรักษาศีลให้ทานภาวนาหรือปีหน้าเทก่อนเราจรึงจะทำจะต,ตามให้จริงไม่ควรจะผัดวันประกันพุ่งนะ การสร้างคุณงามความดีเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงอย่างที่เราเห็นอยู่เดี๋ยวนี้หล่ะเราก็ไม่คาดไม่คิดว่าไฟมันจะดับแต่ชีวิตของพวกเราก็เหมือนๆกันนี่แหละวันพรุ่งนี้ไม่รู้จะอยู่ได้นานถึงขนาดไหนเพราะว่าความตายเป็นของไม่แน่นอน่านอุปมาอุปไม้หลายๆอย่างเรื่องความตายของมนุษย์ ท่านอุป,ปมาเหมือนกับน้ําค้างอยู่ใบบัวพวกเราคงจะเคยเห็นน้ําค้างอยู่ใบบัวหนระือใบบอนมันกลิ่งกลมไปกลนกลมมาเวลาลมพัดแรงมนก็พร้อมที่จะตก่นอยู่ได้ตลอดเวลาไม่ได้ว่ากลางวันกลางคืนไม่ได้ว่าเวลาเช้าสายบ่ายเย็นพร้อมที่จะตกอันนี้ก็เหมือนการชีวิตของมนุษย์พวกเราก็ลักษณะนั้นแหละหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ เพราะนั้นท่านจึงมาให้ประมาทสร้างคุณงามความดีเอาไว้สร้างบุญสร้างกุศลใส่ตนเอาไว้คุณงามความดีที่เป็นหลักในทางพระพุทธศาสนาคือทานสิงภาวนานี่แหละว่าทานทานะเปวา่าให้การเสียสละคือจาคะสิงคือรักษากายวาจาให้เหรียบร้อยไม่ให้มีโทษส่วนภาวนานี่กว้างขวาง ทั้งสมาธิภาวนาทั้งปัญญาภาวนาสมาธิคือสมถะและวิปัสนาส่วนสมถะนี่ก็ยังมีขอบเขตแต่ว่าส่วนวิปัสนานั้นกว้างขวางมากจนถึงชำระจิตใจของตนเองได้สำเร็จมรรคผลน,นะนะั่นแหะจริงจะจบถ้านอกจากนั้นนะยังไม่จบชำระจิตใจตัวเองให้บริสุทธิ์ผุด่องเมื่อไหร่เป็นพระอริยะเป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละจบ แต่ถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้นลยยังจะต้องศึกษาไปเรื่อยๆเรื่องภาวนานในครั้งพระพุทธเจ้ามีอุบาสกอุบาสกคือคือโยมผู้ชายนั่นนะ่ะอยากจะได้บุญมากไปถามพระสงฆ์พระสงฆ์ท่านก็บอกว่าสำหรับคราวาสก็ควรจะให้ทานแต่ถ้ามีสมบัติพอที่ทำบุญได้อยู่ถ้ามีพบมีชาติต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นผู้ไม่อดยาก ไปในที่ใดๆก็อุดมสมบูรณ์เกิดม,มาในสถานที่ใดก็เป็นผู้รวมสมบูรณ์โดยทรัพย์สมบัติพร้อมกันก็มีปริวารสมบัติด,ด้วยเพราะจิตใจกว้างขวางมีความเอเื้อเฟื้อเผื่อแผ่คข่ไข่ก็อยากจะเป็นญาติเป็นเม็ดพอเขาทําบุญทําทานแล้วก็จิตใจของเขาก็ได้รับความร่มเย็นได้ความผาสุขมีความเอเื้อจีมในจิตใจก็เข้าไปถามพระสงฆ์อีก บอกว่าจะทำยังไงให้มันยิ่งขึ้นไปกว่าทับทานเนี่ยจะได้บุญมากพระสงฆ์ท่านก็บ,บอกว่ารักษาศีลรักษาศีลห้าสำหรับคารวาสฉะนั้นก็เขาเขาไปรักษาศีลห้ารักษาศีลห้าก็มีความปีติิีมใจเพราะไม่ได้เบียดเบียนฆ่าสัตว์รักทรัพย์กับพืชผิดในการไม่ได้โกหกไม่ได้ดื่มสุราก็มีความปีติจิมใจในใจิตในใจของตนเอง ก็เข้าไปถามพระเถระอีกว่าจะทํายังไงให้มันยิ่งขึ้นไปกว่าพะระเถระก็ท่านก็บ,บอกว่าเออควรจะรักษาศีลอุโบสถเพรรักษาศีลอุโบสถเป็นเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสให้เบาบางถ้าเป็นศีลห่านคือรักษากายวาจาให้เรียบร้อยไม่ให้มีโทษส่วนรักษาศีลอุโบสถนะเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสตัดกิเลสส่วนยาบอก คือไมอ่ทานอาหารตอนเย็นเนี่ยใครๆว่าตัดรถออกจากลิ้นของเราคนเรานี่ถ้าหาว่าติดในรถอาหารเนี่ยกอเป็นทุกข์เหมือนกันนะเพราะนั้นเสียสละตัดันเลยไม่ต้องกินไม่ต้องทานวันเนี้ยเกินตัดกิเลสส่วนอยญ่ส่วนหนึ่งจากนั้นก็ข้อที่เจ็ดก็นัดตะคีไม่ฟังเพลงไม่ฟังลัมไม่ฟังดนตรีงดทั้งหมดที่เป็นเครื่องเย้ายยนยัว่วยุให้กิเลสมันกำเริบคึกขนองไม่ฟัง เสียงที่ัยวยวนเหล่านั้นตัดกิเลสตัดทางหูออกตัดลิ้นตัดหูว่างั้นเถอะฟังแต่เสียงอัดเสียงทำฟังแต่เสียงที่เป็นประโยชน์เสียงที่เป็นโทษที่จะทําให้จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองนั้นตัดออกแล้วก็ข้อที่แปดมาลาคันท้าวิเลอันนี้ตัดทางจมูกคือท่านไม่ให้รูปร้ายเครื่องหอมไม่ให้ตกแต่งร่างกาย ใส่น้ำอบน้ำหอมฉโลมจะทําให้จิตใจกําเริบไปในทางกิเลสท่านมาให้ใช้ของหอมฉโลมกายไม่ให้ตกแต่งร่างกายอันนี้คือตัดกิเลสทางจมูกออกโดยมากมันติดกลิ่นหอมข้อเก้าอุจจาสยณะมหาสยานาะห้ามมาให้นอนที่นอนอันใหญ่สูงที่ยัดนุ่นและสําลีอันนั้นตัดสัมผัสทางกายออก คือคนเราเนี่ยถ้าเป็นนอนในที่อบอุ่นในนอนที่สบายที่นอนอันใหญ่ที่ยัดนุ่นและสำลีที่อ่อนนุ่มที่นอนสบายนอนไปรู้จักตื่นจะไม่เห็นโทษแห่งความเกิดแก่เก็บตายกิเลสมันจะครอบคูุมทางจิตทางใจเพราะนั้นท่านจึงไม่แห้นอนที่นอนใหญ่ที่ยัดนุ่นและสำลีสรุปแล้วคือกิเลสตั้งใจวิการละโพกันมาเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับพระท่านรักษาทุดง เทระสะทุดงสิบสามนั่นแหละส่วนสินข้ออื่นๆก็มีข้อห้ามแต่วัตถุดงเนี่ยถ้าหาว่าใครไม่รักษาก็ไม่เป็นไม่ปรับโทษแต่ถ้าผู้ใดรักษาทุดงสิบสามเนี่ยเป็นเครื่องขัดเกลาทิเลสในจิตในใจความทะเยอทะยานความอยากความหลงลืมตัวเตระสะทุดงสิบสามเนี่ยจะเข้าข่ายกับศินข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดของคารวะนี่แหละอุบาสกนั่นถามอยากจะได้วุ่นมาก พระสงฆ์ก็แนะนําให้รักษาศีนุโบสถเขาก็รักษาได้จิตใจก็มีปีติความเอิบอจิมในจิตใจก็เข้าไปถามพระเถระอีกบอว่าจะทํายังไงให้ยิ่งกว่านี้ทีนี้พอพระสงฆ์ท่านก็บอกให้บวชถ้าอยากจะได้กว่านี้ต้องบวชเลยเขาก็ตกลงบวชพอบวชเสร็จแล้วพระอุปชาก็สอนทำให้เจสาโลมานขาทันตาตะโจ ให้ท่านพิจารณาอย่างนี้นะคือพิจารณาร่างกายสังขารให้เป็นอสุภะทีอ่ของไม่งามอสุพังคือของไม่สวยอสุพังเป็นของไม่งามคือร่างกายของคนเราเนี่ยเป็นมันเต็มไปด้วยของอสุภะทั้งหมดเป็นของไม่เขี่ยงแท้แน่นอนเกิดขึ้นมาแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตายก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ยตายแล้วก็เน่ากป็ป่วยผุพังเป็นธาตุดดินน้ำลมไฟไป อุปชาก็สอนตามหลกักกรรมาฐานจากนั้นก็ไปหาอาจารย์อาจารย์ก็สอนพระวินัยเมื่อท่านบวชเข้ามาแล้วท่านต้องรักษาพระวินัยอย่างนี้นะศินสองยี่เจ็ข้อนปาราชิตีสังคาทิเศสิสามอนิยศสองนิสิตีปิีสามสิบปฏิตีเก้าสิบสองปฏิเทศนิย,นย,นยสี่เศษกิยวัตเจ็ดสิห้ารวมเป็น2องยสนับอธิกรณะสมัถะสมัะเข้าวรวมเป็นสองเจ็ด นี่แหละสิลของพระท่านสองรักษาพออุบาสกคนนั้นได้ยินสินสองอยี่สิบเจ็ดข้อโอ,โอ้ก็ผมคิดว่าบวชเข้ามาแล้วเพื่อจะหาความสุขแต่นีม้มารักษาศิลทั้งสองอยี่สิบเจ็ดข้อจะทํำยังไงผมจะรักษาไหวแบานั้นคล้ายๆอ่อนอกอ่อนใจเลยว,ว่างั้นเถอะพออาจารย์สอนเรื่องสิลใหฟังแล้วโอ้ยไม่เอาไม่เอาผมจะสึกแล้ว,วงั้น ผมไปเป็นฆรวาสรักษาศีลห้ารักษาศีลนุโบโสถแล้วก็ให้ทานจะมีความสุขกว่าที่จะมารักษาศีลสองรอยี่สิบเจ็ดผมรักษาไม่รู้ข้อไหนต่อข้อไหนด้วยว่างั้นผมคิดว่าจะหาความสุขยิ่งเพิ่มความทุกข์เข้าใส่ผมอีกว่างั้นพระสงฆ์ห้ามเท่าไหร่กับไม่ฟังแต่นี้พระสงฆ์กันเองถ้าหากว่ามีคนพูดอย่างนี้หลายๆคนถ้าบวชเข้ามาแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างนี้หลายๆคนแล้วจะทํำยังไง ควรจะพาไปกราบพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์จะมีการแก้ไขอย่างไงถ้ามีคนพูดอย่างนี้หรือมีความเห็นอย่างเนี้ยพาพระใหม่้เข้าไปกราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ถามว่าท่านอยากจะสึกเพราะอะไรพระเอานั้นก็กราบทูลตามตรงเลยบอกว่า mm hmm. กระผมอยากจะสึกเพราะที่แรกกระผมพระเถระท่านแนะนําให้ทานกระผมให้ทานก็มีความปีติยินดีรักษาสินห้าราสิ้นแปดก็มีความสุข ท่นานก็แนะนําให้บวชพอบวชเข้ามาแล้วท่านที่จมีความสุขขึ้นยิ่งไปพอทําเราแต่พอมาสอนพระวินัยในสิกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินก็ผมไม่สามารถที่จะรักษาทิศข้าบทวบินัยเหล่านี้ได้กลัวจะเป็นบาปเป็นกรรมอีกว่าง,งั้นพระพุทธเจ้าบอกว่า,วาเธอจะรักษาเพียงอันเดียวได้ไหม,มไม่ต้องรักษามากหรอกสองร้อยิบเจ็ดมันยุ่งรักษาอันเดียวน่ะ ได้ไหมไม่ให้มันไปทางอื่นได้ถ่านเดียวจะขยากขนาดไหนกับผมก็รักษาได้เออถ้าน,นั่นก็ให้รักษาใจนะอย่าให้มันคิดไปทางอื่นพยายามดูใจของตนเองอย่าให้มันคิดไปทางนู้นอย่าให้คิดไปทางนี้อยา่าไปคิดไปทางอกุศลไม่ต้องรักษาอย่างอ,างอื่นเนาะรักษาใจเท่านั้นแหละได้ไม่ได้ครับก็เลยกราบผู้ถงเอื้องก็ไม่ต้องรักษาอย่างอื่นรักษาใจ สรุปแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากใจทั้งหมดถ้ารักษาใจต้นต่อศีลก็ออกไปจากที่นั่นสมาธิออกไปจากนั่นปัญญากออกไปจากที่นั่นที่นั่นเป็นต้นเหตุทั้งหมดทุกอย่างยอดของพระธรรมก็อยู่ที่นั่นน่ะยอดพระกันใจปิฎกย่างห่างอยู่ยอดกันพระใจปิฎกหนึ่งนะคือใจนี่นะจุดนั้นที่พระพุทธเจ้าเด่งลงไปจุดนั้นสอนจุดนั้น ที่พระอาชิชิสอนภาษาริบุตรเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเยธรรมาเหตุสัพภาวาพระอาชิชิกล่าวเบื้องต้นขึ้นมาเลยทำทั้งหลายเกิดจากเหตุความดีความชั่วเกิดมาจากเหตุถ้าจะดับกระดับที่เหตุถ้ารู้แจ้งรู้แจ้งในนั้นแหะเหตุคืออะไรคือใจทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากใจทั้งหมดเหตุดีเหตุชั่วออกไปจากใจทั้งหมดตัวนี้แหละเป็นตัวที่ตัวการสําคัญ ถ้าแก้ก็แก้จุดนี้ถ้าดูก็ดูจุดนี้มันจะเลวหรือมันจะดีมันจะโมโหโทโสมันจะมีราคะโทสะโมหะออกไปจากจุดนี้ทั้งหมดนี่แหละคือจุดใหญ่ท่านจึงว่ามโนภูพังขางมาธา,ม,ามโนเสถามโนบายาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสําเร็จแล้วด้วยใจนี่แหละศิลที่พวกเรารักษาเนี่ยรักษาให้ใจทานก็รักษาเพื่อใจถวายเพื่อใจภาวนาก็เพื่อช,ชําระจิตใจ ส่วนกายวาจานะั่นที่นั่นเป็นวิบากเท่านั้นเองวิบากของใจที่ใจได้ทํากรรมอันใดไว้ในอดีตก็มาเกิดใำไมพบนี้ชาตินี้ก็เป็นวิบากกรรมของในอดีตที่เราได้รับมาบางคนเกิดมาแล้วทั้งที่เกิดในสกุลสูงแต่ที่คนิการบ้าใบ,าบาเสียจิตก็มีตั้งเยอะแยะบางทีอวัยวะไม่ครบส่วนก็มีเยอะแยะ อวัยวะพิกงพิการก็มีเยอะแยะแต่ทําไมเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าจิตวิญญาณหรือว่าวิญญาณที่มาปฏิสนธิมาเกาะเกิดนั่นน่ะได้ทํากรรมไว้ในอดีตทําทั้งกรรมดีทําทั้งกรรมชั่วก็เลยทําให้ผู้ที่มาเกิดนั่นน่ะจะต้องมีวิบากคือกายนี่คือวิบากกรรมวิบากกรรมในอดีตของพวกเราที่เกิดมาพ่อแม่ก็ไม่สามารถที่จะตกแต่งได้ กรรมน่นหละเป็นคนตกแต่งให้พวกเราเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ขณะนี้กรรมในอดีตเป็นผู้ส่งผลให้มาเกิดแต่นี้พอมาเกิดแล้วเรารู้จักทุกสิ่งทุกอย่างแลรู้จักดีรู้จักชัว่วถ้าหากว่าเรายังเพิ่มกรรมชั่วเข้าไปอีกกรรมชั่วมันก็จะหนักเข้าไปอีกเองถ้าหากว่าพวกเราทํากรรมดีพยายามแก้ไขว่าเราเกิดมาแล้วมันขาดตกบกพร่องอย่างไรเราก็เอาปัจจุบัน,นกรรมเข้าไปแก้เอง สมมติว่าเราไม่มีความรู้ความฉลาดเราก็พยายามวิ่งเต้นขนกวาดเลยใครข้าวเสาะแสวงหาในปัจจุบันได้เลยอันนั้นคืออดีตที่ผ่านมาแล้วมันได้เท่านั้นแหละที่เกิดมาแล้วเราแก้ไขไม่ได้เกิดในสกุลสูงก็เกิดในอดีตกรรมส่งมาเกิดเกิดในสกุลต่ําก็ส่งมาเกิดอวัยวะของเราพิกลพิการก็อดีตกรรมเป็นคนส่งมาแต่ปัจจุบันนี้เราสร้างต่อไปอีกเลย สิ่งใดที่มันขาดตกบกพร่องเราก็ทําให้ดีขึ้นแต่ถ้าว่าเราไม่ทําถึงจะเกิดมาเป็นคนร่ํารวยมั่งมีสีสุขแต่ไม่ทํากรรมต่อไม่ทํากรรมดีต่อท่านก็ว่ากินของเก่ากินบุญกุศลเก่ามันก็มีวันหมดเหมือนกันเหมือนกับเราหาข้าวใส่ย,ยุ่งใส,ส่สางเอาไว้แล้วเราไม่ทํานาต่อไปน,นั่นแหะกินแต่ข้าวเก่ามันจะนานเท่าไหร่อีกสักวันหนึ่งมันก็หมดได้ อันนี้ก็เหมือนการบุญกุศลที่พวกเราสร้างมาในอดีตถ้าว่าพวกเราไม่ทําต่อในปัจจุบันไม่เพิ่มพูนเข้าไปขึ้นไปอีกนิตรกรรมอดีตมันก็มีโอกาสหมดได้เพราะนั้นปัจจุบันนกรรมเนยที่พวกเราอยู่ขณะนี้เดียวนี่หรือว่าพวกเรากําลังทําอยู่เดียวนี่ทั้งอดอาหารทั้งอดนอนทั้งยุงกัดทั้งลิ้นกัดที่พวกเรามาอยู่วัดอยู่วาน อันนี้พวกเราล้วนแล้วจะเป็นผู้สั่งสมเริ่มสั่งสมบารมีคือทําปัจจุบันกรรมให้เป็นกรรมที่ดีสั่งสมเพื่ออนาคตเพราะปัจจุบันที่มันทุกข์แล้วหรือมันยากลําบากเมื่อกบผ่านผ่านมาแล้วแต่ในอนาคตนี่พวกเรายังไม่รู้ว่าพวกเราจะเดินไปเป็นอย่างไรตกหลุมไหนเป็นอย่างไรพวกเราไม่รู้เพราะพวกเราทําทุกโคตทุกทุก,ทกวิญญาณท,ทุกคนน่นไม่ใช่จะทําทแต่กรรมดีอย่างเดียว ร้อมกันก็ทํากรรมชั่วไปด้วยแต่ว่ากรรมดีกับกรรมชั่วนั้นอันไหนจะมากกว่ากันเท่านั้นเองถ้าหาว่ากรรมดีมากก็มีพลังถ้าทํากรรมชั่วมากกรรมชั่วก็มีพลังอีกเหมือนกันนั่นแหละต้องครอบงากรรมดีไปแต่บางท่านบางคนก็บอกว่าถ้าเรากมชั่วทํากรรมชั่วในอดีตมาแล้วเราจะลบล้างยังไงในปัจจุบันแต่ตามที่จริงการลบล้างกรรมเนี่ย มันก็เป็นของยากถ้าจะว่าไปแต่ตามเมื่อจริงมันก็คงมีส่วนได้เหมือนกันเหมือนกับเราทานยาพิษแต่ไม่ถึงกระตายแต่ร่างกายของเรายังอ่อนปวกเปียกสดชัดเจพะเนจรอยู่คล้ายๆกับร่างกายของเรายังไม่แข็งแรงเราก็พยายามหายาม,มาทานแก้พิษนั้นให้มันเบาบางลงหรือว่าคนเราที่ทํากรรมไว้แล้วในอดีตกรรมหนัก แต่ในปัจจุบันกรรมพยายามทํากรรมดีให้มากเพื่อสะล้างหรือลบล้างกรรมชั่วที่เราทํามาเนี่ยให้เบาบางลงอันนี้ก็คงจะเบาบางลงได้แต่จะให้ล้างทีเดียวคงไม่ได้ถ้าหากว่ากรรมดีมากจริงๆก็สามารถที่จะสะล้างกรรมชั่วได้เหมือนกับน้ำที่ตกกระปรกมันน้อยแต่น้ำที่สะอาดมันเยอะกว่า ก็สามารถที่จะสะล้างน้ําสกกรปกเล็กน้อยนั้นให้หายไปได้แต่ถ้าว่าน้ําสกกรปกมันเยอะแต่น้ําสะอาดมันน้อยเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะลบล้างกันได้อันนี้ก็เหมือนกันกรรมชั่วกับกรรมดีก็เข้าถ่ายในลักษณะนี้เหมือนกันอย่างในธรรมบทในธรรมปทัศกถานก็เป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่เหมือนกันถ้าว่ากรรมดีหักล้างกรรมชั่วไม่ได้ดูลักษณะของคนกัหด นายตาเลอตาเหลวเน่ะหนวดแดงลิเป็นโจรดักป่นคนในระหว่างเมืองต่อเมืองทีนี้นายตาเลอหนวดแดงเนี่ยเข้าไปเป็นสมัครพรรคพวกกับโจรห้าร้อยทีนี้พอเข้าไปหัวหน้าโจรเห็นแล้วดูหัวเห้งแล้วคนคนนี้มันไว้ใจไม่ได้นะ่าถ้าวารับเป็นมุมเผลอเผอมันอาจจะ ลังแจหรือข่าหมูหักล้าหมูหักหลังหมูได้ไง่ายๆคนลักษณะอย่างเนี้ยคือหัวหน้าโจรเข้าดูหัวเหงของนายตาเหลือหนวดแดงเนี่ยแต่ว่านายเข้าแดงตาเหลือเนี่ยก็ไม่ยอมก็เข้าไปหาผู้รองของหัวหน้าโจรเข้าไปปลนิบัติจนเป็นที่ยอมรับของรองหัวหน้าเหางนันนเถอะเห็นดีทุกสิ่งทุกอย่างนี่ใสอ่อนน้อมไว้เนื้อเชื่อยใจบอกอะไรได้ทุกอย่างก็พาเข้าไปหาหัวหน้าโจร หัวหน้าโจนก็บอกเออถ้าหากว่าท่านยอมรับไอ้นคนนี้เป็นคนดีก็ให้เป็นลูกน้องของท่านก็แล้วกันให้ท่านเป็นคนดูแลก็แล้วกันนะแต่ว่าผมดูแล้วคนคนนี้ไว้ใจไม่ได้ตามลักษณะจากนั้นมาก็ผู้รองหัวหน้าโจนก็เอานายตเตลิดหนวดแดงเนี่ยนะเขาแดงเนี่ยเป็นสมัครพักพวกพักพวกของตนต่อมาต่อมาที่นี่การปล้นสะดมในถิ่นนั้นมัน กำเริบเสรบสารขึ้นเรื่อยๆจนคนไปมาระหว่างเมืองจนไปมาไม่ได้จนเดือดร้อนถึงพระเจ้าแผ่นดินกรุงราชสุขืืนเอายกทหารไปล้อมเลยไปล้อมเขาก็จับโจรได้ทั้งห้าร้อยคนพอจับมาได้แล้วทั้งห้าร้อยคนแล้วเขาก็จับจองจําใส่คือใส่คาแขงขาไว้แล้วเขาก็ถามหัวหน้าบอกว่า คุณสามารถที่จะฆ่าลูกน้องได้ไหมถ้าหาว่าคุณฆ่าลูกน้องทั้ง500ได้เลยทั้ง409คนได้เลยคุณจะพ้นจากโทษแล้วก็จะให้เป็นเพชรฆาตประจําเมืองอให้เขาบอกประจํากรุงราชคห์เลยให้เป็นเพชรฆาตประจําให้เป็นของหลวงไปเลยโจรเล็กโจรน,น้อยตัดสินประหารชีวิตคุณก็จะต้องฆ่าจัดการให้เขาบอกเป็นเพชรฆาตหลวงเหมือนนั้นเถอะ แล้วก็คุณพ้นโทษด้วยหัวหน้าโจรบอกอยผมทําไม่ได้ครับผมรักลูกน้องผมทําไม่ได้ผมตายดีกว่าถามผู้ร้องหัวหน้าหัวหน้าก็ทําไม่ได้ข้ามหมู่เพื่อนไม่ได้ถามไปทีละคนละคนละคนจนถึงไอ้ตะเลยข้าวแดงที่เป็นลูกสมุนเข้ามาใหม่คนนั้นเขาเอา้าวได้ครับผมรับวางนั้นผมรับจัดการทั้งหมดถ้างั้นเขาก็เอาดาบให้เลย จับหัวหน้ามากกลยเชกตัดคอเลยลองหัวหน้ากจัดการเลยว่างั้นถะถึง499คนในวันเดียวเที่ยงตับเลยฆ่าหมดเขาก็ยกตำแหน่งให้เป็นเทศค่าประจำเมืองตั้งเงินดําเ,เ,เ,เงินเดือนเงินรางวัลให้อีกอย่างงามงเหมือ้นกันะจากนั้นเขาฆ่าคนมาตั้งแต่อายุ17 18แตงแต่เป็นหนุ่มฆ่ามาตลอด จับมาทีละร้อยสองร้อยทีละสี่สิบห้าสิตตัดคอทีไรดูแล้วฟันแล้วฟันอีกขย้าแล้วขย้าอีกอายุขนาดนี้ไม่ไหวแล้วปลดก็เลยสั่งปลดก่อนที่สั่งปลดก็บอกวันเวลาให้ด้วยว่าเออวันที่เท่านั้นนะจะสั่งปลดลนะคุณจะต้องได้บําเหน็จเท่านั้นเท่านี้พอถึงวันนั้นจริงๆเขาก็ได้บําเหน็จเป็นเงินก้อนออกมาเราก็เลยสั่งพันยาเอาไว้ว่าเออ เราทำงานมาถึงห้าิบกว่าปีแล้ววันนี้พวกเราควรจะกินเลี้ยงฉลองกันอาหารดีๆบ้างทีสมัยนั้นเราบอกข้าวมัตุปลายาดน้ำน้อยคงจะเป็นอาหารชั้นเลิศในครอบครัวที่ว่านานๆเราจะได้กินทีหนึ่งเมือนั้นอาหารประเภทอย่างนั้นทีนี้ก็ให้พัญญาเขาทําเป็นอาหารเป็นสองคนจะให้ขัดสีตอนเช้ามาเขาก็ไปอาบน้ํกำลังก,กายซะก่อนแล้วก็จะมานั่งทานอาหาร วนี้พออาบน้ําชำระกายเสร็จแล้วพระสารีบุตรท่านออกจากนิโรธสมาบัติท่านกัเอใครนอจะทําบุญตักบาตรเราวันนี้คือพระสารีบุตรท่านออกจากนิโรธสมาบัติท่านเข้านิโรธสมาบัติทั้งเจ็ดวันท่านไม่ทานอาหารเลยนั่งนิ่งเข้านิโรธพอออกจากนิโรธสมาบัติท่านก็เพ่งมองดูว่าใครจะเป็นผู้มีบุญจะได้ใส่บาตรจะได้สงเคราะห์ผู้ใดในวันนี้ นายตาเหลือเขาแดงเ,เข้ามาในถ่ายคือเข้ามาในจอโทรทัศน์ของท่านเหมือนงานเถอะเข้ามาในจอท่านก็บอกเอนายตาเหลือนี่จะมีบุญกุศลจะได้เราจะได้สงเคราะห์ไหมเขาจะได้ทําบุญไหมท่านก็เออมีความสนใจอยากจะทําบุญเขาจะได้สําเร็จเป็นพระโสดาบันด้วยเนี่ยท่านก็ออกมาบินทบาทนายตาเหลือก็เห็นภาษานี่บุตรก็เกิดความเคารพเลื่อมสายโอ้ เราทําแต่กรรมชั่วมาถึงแต่สมัยเป็นหนุ่มถึงอายุถึงห้าสิบห้าปีแล้วเรายังไม่ได้ทําบุญทําทานเป็นชิ้นเป็นอันเลยมาคราวนี้เราคงจะได้ทําบุญแล้วนั้นก็เลยยกมือไหว้พระสารีบุตรบอกว่า,าพระผู้เป็นเจ้าได้อาหารหรือยังพระสารีบุตรท่านไปนบินทบาทท่านก็ไม่ตอบว่าได้หรือไม่ได้แคน็นิ่งนายตาเหลอเข้าแดงเข้าไปยกมือไหว้แล้วพอเปิดรูบาท ก็ไม่เห็นไม่มีอาหารเลยเลยอะไรเลยก็เลยขอ,อนิมนต์พระผู้เปเจ้าไปที่บ้านกับผมภาษาลิบุตรก็เดินไปที่บ้านเขานิมนต์ไปพอไปถึงแล้วเขาก็เอาอาหารส่วนของเขานะั่นนะที่เขาเตรียมไว้สําหรับเขาจะกินนะ่ะเอามาเกี่ยลงในบาทของภาษาลีบุตรภาษาลิบุตรก็บอกว่าเอาละพอละขนาดนี้นายตาเหลือบอกว่ากับผม ทำบุญท้งเดียวแล้วก็อาหารนี่สําหรับคนคนเดียวก็ผมขอถวายทั้งหมดไม่มีส่วนเหลือว่างนันขอให้พระผู้เป็นเจ้าโปรดกับผมด้วยเถอะว่างนันภาษาลิบุตรก็เปิดบาตรทั้งก็เขาก็เกียอาหารลงไปในบาตรจากนั้นภาษาลิบุตรก็ชําเลืองไปหาที่จะนั่งนายตาเหลือก็เข้าใจว่าภาษาริบุตรจะนั่งกทิมนให้ท่านนั่งฉันในบ้านปูเสือปูอาชนะจัดน้ํา ล่างมือน้ําฉันน้ําดื่มอะไรพร้อมพระสารีบุตรก็ฉันแล้วก็แบ่งอาหารในบาตรนะให้ในายเตลือด้วยเพราะว่าเขาคงจะหิวเพราะเขายังไม่ได้ทานเหมือนกันนั่นก็แบ่งอาหารไว้ส่วนนจะน้ามาเขาให้าทานอาหารพอทานอาหารเสร็จพระสารีบุตรก็อนุโมทนาคือการอนุโมทนาในสมัยนั้นท่านจะไม่เทศยถาอย่างทุกวันนี้ท่านจะให้แค่ว่าอบรมให้คติ เทศให้ฟังวมาง,งั้นเถอะท่านควรทำอย่างไงอย่างไงอย่างไงทีนี้พอพระสารีบุตรเทศให้ฟังนายตาเหลือเขาแดงนะเขาก็นึกถึงอดีตที่เขาทํากรรมชั่วมาก่อนมากมายเหลือเกินจนนับคณนาหาประมาณไม่ได้เรื่องฆ่าคนเยอะเหลือเกินไม่รู้เท่าไหร่เขาก็คิดท้อใจโอ้ตายท่านพระสารีบุตรท่านเทศให้ฟังนี้ เป็นหลักธรรมะล้วนๆเลยน่าเคารพน่านับถือน่าเลื่อมใสแต่ว่ากรรมชั่วของเราเนี่เยอะเหลือเกินที่ได้ข่าม,มนุษย์มาเราเนี่คงจะไปตามกติิของเราเนะ่ะให้เข้าจะคงจะไปตกนรกอลักษณะนั้นนะ่ะในความคิดของนายตาเลอน่ภาษาลิบุตรรู้วาระจิตของเขาภาษาริบุตรก็เลยบอกเราทานมองเลยเห็นกระตับกระสา่ายคล้ายๆกับว่าอ่ามีความทุกข์ในใจ กระสับกระส่ายพระารีบุตรก็เลยบอกว่าโยมกรรมในอดีตทำมันทำมาแล้วมันชั่วมันก็ชั่วมาแล้วมันดีมันก็ดีมาแล้วไม่ควรจะนำมาคิดควรจะตั้งใจฟังในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้เวลานี้ท่านกำลังทำอะไรอยู่ท่านกำลังฟังเรื่องอะไรอยู่เพราะนั้นเรื่องอดีตไม่ต้องคิดถึงมันดีมันก็ดีแล้วมันชั่วมันก็ชั่วแล้วมันผ่านมาแล้ว ปัจจุบันนี่แหละเป็นสิ่งที่สําคัญอนาคตก็ไม่ต้องคิดอีกเพราะมันยังไม่ถึงปัจจุบันนี่แหละเป็นคุณค่าปัจ,จัน,นันจะโยธรรมังตถาตถาปัิปสติพอเขาตั้งใจฟังในปัจจุบันพอจิตเขาเข้าสู่ความสงบกนได้เขาได้สําเร็จเป็นพระโสดาบันถ้าจะว่าไปแล้วกรรมดีในปัจจุบันของเขาเนะลบล้างกรรมในอดีตของเขาได้ แต่ถ้าว่านายตาเลือขาวแดงเนี่ยไม่ได้สําเร็จพระโสดาบันนะไม่รู้ว่ากี่พบกี่ชาติที่พวกนั้นเขาเจะจองฆ่าอย่างนั้นเถอะแต่นี่นายตาเลือนี่จะเป็นพระโสดาบันเกรด A B หรือ C เนี่ย A กับพเนี่ยพระโสดาบันเกรด A เนี่ยเกิดชาติเดียวก็จะได้สําเร็จเป็นพระหรหันโกรังโกละเกิดสามชาติใช้กรรมสามชาตินะก็จะได้สำเร็จเป็นพระหรัน สัตุกขัดตร,ระมะเจ็ดชาติแต่ในเจ็ดชาตินี้จะไม่ตกต่ำนะออกจากมนุษย์เราก็ขึ้นไปสวรรค์พอตายไปสวรรค์ออกจากสวรรค์เราก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์จะไม่เกิดเป็นสัตว์ที่ไรยายชานการบําเพ็ญของพระสดาวันเกิดมาก็มีศินห้าประจํากายประจําใจเลยว่างั้นเถอะแต่ว่าคิดว่าในตาเหลือนี่ทุกชาติที่เกิดมาเนี่ยสงสัยจะถูกขา่าวเพราะเวรกรรมที่ท่านทําไว้เนะี่ย เยอะพอสมควรน่แต่ค่าก็ค่าน้อยฮนะแต่ถ้าท่านเป็นพระโสดาบันเกรดเอค่าท่านประชาติเดียวนะลุมค่าท่านเนีท่านก็ไปแล้วถ้าหาว่าเกรดบีก็สามชาติโกลังโกราถ้าเกรดซีก็เจ็ดชาติสตุขัตะประมะแต่ทุกชาติท่านก็ไม่สู้เขาแล้วว่างั้นเถิดอ่เพราะว่าท่านใช้กรรมนี่ถ้าจะว่าไปแล้วก็ท่านกรรมทํากรรมในอดีต มากแต่ปัจจุบันกรรมในท่านได้ครบปราดครบกับบัณฑิตคือท่านพระสรฤบุตรชี้แนะแนวทางให้ถูกต้องตกกรรมในปัจจุบันของเขาเนี่ยก็ถ้าจะว่าไปแล้วมากมายมหาศาลทีเดียวถ้าจะว่าไปให้เขาปราถนาอะไรปราถนาเป็นเศรษฐีก็ได้เศรษฐีเนะี่ยเพราะว่าท่านพระสรฤบุตรท่านออกจากนิโรธสมาบาัติใครบริจาคทำบุญทำทาน ถึงจะเป็นของเล็กน้อยปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาได่ทานกับพระอรหันต์ออกจากนิโรธสมาบัติบุญมากในพระธรรมคำ่งสอนหรือในพระไตรปิฎกท่านกล่าวไว้อย่างนั้นนี่แหละในอดการทํากรรมดีกับกรรมชั่วเนี่ยถ้าว่าทากรรมดีมากก็สามารถที่จะลบล้างกรรมชั่วให้เบาบางไม่ให้มีกําลังลงได้แต่จะให้ฮักล้างจริงๆให้เด็ดขาดจริงๆ ก็คงไม่ได้เพราะยังมีวิบากกรรมอยู่จนกว่าท่านผู้นั้นเข้าสู่ปรินิพาน